บันนี้เป็นครั้งที่83ตรงกับวันที่31มกราคม25 6พรเ้าข้าพเจ้านายสอนหลักธรรมสาของเป็นวาจาสาวทยายผู้ก้มนต์ถวายเป็นพูพ้เจ้าพชาร์ธรรมะพช,ชาสังฆบูช,ชาและเป็นอาจารยา์ิยาูุชาแเด่องพระขวั่งปฏิเทระเจ้าองค์ผู้สาเด็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งผู้บรอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิช,ชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจา้าทั้งหลายโปรดจงามาอโนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขอรูปภาพคุณพระรัตนตาฏายกุบาอาจารย์และเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยมนต์ต่อไปโปสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตราขัจันตุเทวตาสัทธามังโมนีราชจรสาสุนารสสะธโมปะทังสักเเกมีเจรูเปกิริศิขรลตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจจฆาเมตรุวนาคานีเขหาวัตุมิเขเต ภูม pues er so ิาจายันตุเทวาชลาธารวิสเมยาขาขันทัพนาคาติทั้งตาสั้นิเกยังหูนิวลาวัจนังสาท้าวเมสุนันตุธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาธรรมสวนากาโลอายัมพัทันตาบนสวดนมังการสิทธิคาถาหน้าโมตัสสะพระโคควโตุอรหะตัวสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระโคควโตุอรหะตัวสมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระโคควโตุอรหะตัวสมมาสัมพุทธัสสะบนส่วนสัจจกิริยาคาถา นาถิเมสละนะงันยังพุทโธเมสละนะงวหลังเอเตนะสัตจวะเนนะโสติเมหโฏหุสัพพธานาถิเมสละนะงันยังธรรมโมเมสละนะงวหลังเอเตนะสัตจวะเนนะโสติเมหโฏหุสัพพธานาถิเมสละนะงันยังสังโฆเมสละนะงวหลังเอเตนะสัตจวะเนนะโสติเมหโฏหุสัพพธาบทสวดมหาการลิโกนาโถติอาริกาคาถามหาการลิโกนาโถอัถายสัพพานีนางบุเรตวะภาลรามีสภาปตโตสัมโพนิมุตตมังเอเตนะสัตจวะเนนะมาหโฏหุสัพพะปตวะ มหากาลุมิโกนาโถสิตายาสัพพะานินางบุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสังโฆทิมุตตมังเอเตนะสัจวัเินะมาขนตุสาพุปัตโตวามหากาลุมิโกนาโถสุขายาสัพพะานินางบุเรตวะปารมีสัพพาปัตโตสังโฆทิมุตตมังเอเตนะสัจวัเินะมาขนตุสาพุปัตโตวะขุนสวดมหาสมัยสวด เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระวาสเกสุวิหารติกปบอีรวัตทุสมิงมหาวันนมหาธาตุฝูสังเขนสัจฉิปัญจมัติอิวิภุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศสิทธิจโลกัตถตุหิเทวตาเยปพุยเยนัสนิปติตาโวลติพระวันตังนัสนายาเปฝูสังขันจาอัตโคจะตุตังสุทาวาสักายิกานังเทวานังเอตัตโโหสิยังโโหขฆวาสเกสุวิหารติกปบอีรวัตทุสมิงมหาวันนมหาตาวิฝูสังเขนสัจฉิปัญจมัติอิวิภุสัตเตหิสัพเพเหิ เทวตาเยปุเยนะสนิปติตาหติข้าวันตังทัสนายะพิภุสังขันจายันูนัมยามิเยนะพะวาเตนุปสังกเมยามหัวสังกมิตตวาพะวโตสังเกปเจกคาถาภาษัยามาติอัตโหตาเทวตาเสยยะถาปีนามะพะวาภุริโสสมัชิตังวาปะขังภาษาลิขิตภาษาลิตังวาปะขังสมิชยยะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทเวสุกันดาลิตาพะวโตปุระโตปาตุระหังโส อาตโหตาเทวตาพระวันตังอภิวาเทตวะเอกามันตังอับังสุเอกามันตังที่ตาโหเอกาเทวตาพระเะวโตสันเกยิมังคาทังอภาสีมหาอสเมโยวันสุมิงเทวกายาสมาฆาตตาฆาตธรรมหายมังนัมัสสุภิญทะกิตาเยวะภะราชิตาชังคันติอาตถโหภะราเทวตาพระเะวโตสันเกยิมังฆาทังอภาสีตาตระพิโหสมาทังสุกิตังอตโนมุชุกามังสุสารถิวณเนตา นี้ก็เห็นแต่ว่าอินทริยาลิขิตขันติปัญจิตาติอันตะโขอัปปลาเทวตาพระคุวัโตสัญเคิมังคาทางอภาติเสตวาที่รังเตวาปาริคังอินทักษีรังโมหะจะมีชาเตจรณสุทาวิมุลาตะภูมวตาสุทันตาสุสูนาคาติอันตะโขอัปปลาเทวตาพระคุวัโตสัญเคิมังคาทางอภาสีเยเคติพุทธังสุนันคตาเสนาเตขมิสติอภัยยภูมิวิภามิยัมนุสังเทหังเทวะกายังบริโภคสัตติที อาตโหพะควาภิคูอามันเตศิเยหุเยนะวิโสเวทัสสุโรธาตุสุเทวตาสัทิปฏิตาโงนติตตานตังทัศนายะพุสังคันจาเยปิเตภิโสเวเอเฮสุนติตาวะทานังละัตโตสัมมาสุปทานเตสมพีพระขวันตานังเอตาปัตตมาเยวะเทวตาสัทวปติตาเอเฮสุงเสยยถาบีมายหังเอตระหิเยปิเตภิโสเวผู้วิสัติีนาขตัมธาตานังละทตโตสัมมาสุปทานเตสมพีพระขวันตานังเอตาปัตตมาเยวะเทวตาสัทวปฏิตาผู้วิสัติเศียรธรรมีมายะ จิตสามิกเวเทวกายานังนามานิกิริสสามิกเวเทวกายานังนามานิเตจิสามิพิกเวเทวกายานังหามานิตังสุนันทัสสารุตังมณัสสิกโรถาภาสิสามิติเอวังันเตติโกเอวิภูตโวโตปันจะโสสุมักวาเอตโทโวจาสีโรกะมนุษยัสสามิยะถาภูมาตัสสิตาเยสิตาคิริขะพราหมิหิตาตาสาวาจิตาภูตุสีหาอัสรีนาโรมะหังสามิสัมพุโนโอทานุบันณสาตุธาวิปัสสะนโมนาวิตา ยิยบรรจรสเตยตวาว่าเนกาปิโรเวตาโตมันไดวิสสาสาวเกาสนรเตเทวกายาภิกันดังเตวิชาณาภิกขเตวาตปมัตรุตวะพุทธศาสนาสนังเตสัมปาตุลุญนางอมนุสาราทัสนังอัเเกสตมัคุงสาสังอถานัตลิงสตังเอเกสหาสานังอนุสารนาทศสงอเกนตมัคุงทิศสาสภาบุตตาอง ตัญจะสภังอภิญญาเย้าว่ากิตตวานะจะภุมิหัตโตะอามันติยิสธรสาวเกศาสเนรและเทวะกายาภิสันตาเตวิชานาถิโกโยวหันกิตติยิสามิขีรันยูนุปโสสัตตสหัสสาวายขาภูมากาภิโรสวายที่มันโตุติมันโตวันนัวันโตยะสาสินโนมณานาวิกรรมนิพุนังสมิติวังจะสหอาสาเหเมวาใายะขานังนัตะวานีโนยทิพันโตุติมันโตวันนัวันโตยะสาสีโน โมทัมานาพิกามุภิคูนางสมิติงวัฒนางสาตาคีิลาติสาหาสายขานานาตะวันอิโนอิธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโนโมทัมานาพิกามุภิคูนางสมิติงวัฒนางอิเจเตโสและสาสาหาสายขานานาตะวันอิโนอิธิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยะสาสีโนโมทัมานาพิการมุภิคูนางสมิติงวัฒนางเวสามิตาปัญจาศตา ยักขานานะตะวันอโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยาสสีโนมวชามานาอภิกรรมุิคุณัางสันติงวนางกุพิโหราชาไขโกเวปุระสันนิเวสนางพิโยนังกัตตาสหัสสังยักขานังบริรุฟราสติกุมพิโหราชาไขโกโสปาฆ้าสันติงวนางบุริมันจะติสังราชาสัตตะโสัสสาสติคันธพานางอธิปติมหาอชายญาสีโสปุตตาปิรษสาวะโอหินทานมหามหาปราอิทิพมันโตยุติมันโตวันนะมันโตยศสสีโนมวชามานาอภิกรรมุภิคุณนางสันติงวณังกุมพิรุโ วิรุณขอต่ภสษาสิติภูมพันธ์ทหารอาชีพปติมหาราชายัสสาสีโสปุตตาปิตาสาวาหูอินามามหาภารายภิกมนโตชุติมนโตนะมันโตยัสสาสีโนโมทัพมานาภิกกรรมวิคูลนางสมิติกุ์นังปชิมัจาริสังราชาวิรุโขปัสสาษสถินะทานังอีิปติมหาราชายัสสาสีโสปุตตาปิตาสาวาหูอินทามามหาภารายภิกมนโตชุติมนโตวันนะวันโตยัสสาสีโนโมทัพมานาภิกกรรมวิคูลนางสมิติกุ์นังอุตตะลันจาริสังราชากุเวโรตถปสามมสติยัขานังอุ ยกระนาธิปติบาราชาญัสสิโสปุตตาปิสามโวทานนมาอายิันตยติมันโตวันนะวันโตัสสิโโมทัมานาภิกรรมิคุณังสมิติวนงบุริมาทิสังทัตถทิเนวรธโกิเมนะวรภเบโลตระสังตัตโรเตมหาชาสมนตาตโทิสาละมานะทางสุวัเอกาปิโรเวเตสังมายาวิโนทาสสาโวัจานิการัมายากุเทตุเวเทนุวิคุยวิคุโตสหัมเจตโการมัเสตุจากกินุวัตถุนิว จิตตเสศโนจักันเถะโนโรราชาเจโนสโพอัคูปันจะสีโพเจวติโพโรสุริยะวจรสาเอเตจันเดจะราชาโนภันธภาสาราชุภิโมทามานาภิกกรมิคุนังสมิติคุณังถากูนัมัสานาคาเวสาลาสาตาจักากรรมุสสาธะอาบูปายาคาสายาลิกิบุณาสัตัตนะสาจะอาคุณาคายเนศริโนยรวนโนมหานาโคโสปปัสาสมิติคุณังเยนาคาลาเจสาสาคาลติ ผาชีชาบังคีวิสุทธ่จักคุเวหายสาเทวดามาชปตาสิตราสุปันนายติเตสนามาธรรมยันตานาขาราชานุมานสิสปันตโตเกียมืมืการสิงพุโธสันนิหาอิวาใจอุหะทุ้งวายันตานาคาสุปนาสันนิมาการสุภุทังคิตาวชระหตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสาวัตเตติที่มันโตยาสาสิโนกาลกัญชามหาบเสมาอสุราทาเวกัสสาเวปะจิตติสุจิตติจาระโทนุจีสหัสตันจาริพุตานังสาวีเวโดจนะรมกามาสันในตบว่าอดีตเสนัง หลักูหพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพันดัตเตพิขุนังสมิติงหนังอาโปจะเทวาปัจวีเะเตโชวาโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมโะยัสสะสัตถะเมตตากรุณากายิกาอากุเทวายัสสะสิโนทัศเสตระตถากายาสเพนะนาตวานิโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันเนวันโตยัสสะสิโน โมทัมาณาพิกามุงพิภูนังสมิติวงศนางเวรุตเทวาสหาิจาสมาตุเวยอมาจันทสุโภณิสาเทวาจันทมาคูภรักิตาสุริยสุโภณิสาเทวาสุริยมาคูภรักิตานักขันนิภรักิตวาอาคูปันทบุราราาวาสุนังวสโวเสจโฉสโกปาฆ่าบุติธาตุนทะเสติทะตะทากายาสเพนนานะตวันนิโนยิทิมันโตจุติมันโตนะววันโตยะสัสสิโนโมทัมาณาพิกามุงพิภูนังสมิติวงศนางกระถาภูสาภูเทวาเจริญวกิสิขาฤิวะิศกาตโรชาจากุลมาปภานิิาสโน วโรนาสาธรรมาจะอตุตาจะเนีสกาสุเลยยารุจิลาอาภูอาภูอาสาวเนสิโนท่าเสเตะทากัายาสเพนธาณฑูรนิโนยติมันโตยุติมันโตนะวันโตย่าสสิโนโมทาบานาภิการมุภิคุหนังมุนติติมันังสมานามหาสมานามนุษย์สามนุษย์สุตมาสิมทาปทูสิกาอาภูอาภูมโนปทูสิกาอาถาภู่อริโยเทวะเทเยจารุยตวาสิโนปะระกามหาปะระกา อติมันโตนะวันโตยศสิโนมุทัพปนาภิกกรรมวิปุตังสุบิติมวันตังสุกากอรุมหาครุณาอาภูเวคะนัสสาวสถาโตธานะค่ยะหาปะโมคะอาภูเทวะวิจักขณาสะทามัตตาหานัชฌามิสกาเดชศิโนธนิยังอาคาปชญโนโยทิสาภิวัสติทัศเสตชะกายาตเถรานะตัวนิโนยิปมันโตอยู่ติมันโตนะวันโตยศสิโนมุทัพปนาภิกกรรมวิปุตังสุบิติมวันตัง เอมิยะตุิตายามากัตถกาเจสสินโนสัมพิตะกาห์รามาเสถาโสตินามาจอาสวานิมานตระติโรอาคูอาถาโคูปลินมิตรทัตเสเถระตถากายาทัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมโตวันนาวันโตยัสสินโนโอทัปมนาภิกกรรมภิกุนังสมิติงภิกุเถเตเทววิกายาทัพเพนานาตวานิโนนามันนี้เยนหะคันสงญิยะจันเยนติสาสาปุถาชาติวิกิรังโอภาสตินามิอาสวานิเกเทโมภาสตระนาถังกันถังวอสิตาสิตัง สุภามาปรมาโตจตัปุตตาอิจิมาโตสหัสสังกุมาโลติโสจ่สโสปาฆะสมติงวนังสหัสภามโลกาณังมหาภามาพิเตตติอุปปันโนสุติปันโติสมากายโยยะสสสิโสสัเดสะอิสราฮาภูปเจกอวัสสาวติโนเตสัเจะวัสโตภาคาหริโตปริวามิโตเตสสะเพียบิันเตสินเจเทเวสุภามุขีมารเสนาอภิคาบิปัสสากนหาสามัญญาอังเอถาคันาถาพันถาลาเคนาพันตุโอสมันตาปริวารีถามาโกมุติเตโคตินังติตาถามหาเสโน กตนะหังเสนาหังเปสีปะลีนาตารหะตัสสะนังตะวาระเภหะวังยถาภาวะสุโกเมนโคสะยะโตสวิชิโกตัตตาโสอะยุธาวะติสังคโโทอัสยามะเสตันตัสสะภาังอภิญญายะวะวะกะตะวานิจะคุมาตะโตอะมาติยัสสะทะสาสังฆะศาสเนนะเตมะนะเสนาวิกันตาเตวิชานาสัพพิโตเตยะหะตะวะวะกะลูสุตะวาพุทธะสาสะนังวีตาระเขหิปะคะมุงเมสังโฆวะปิชยุงตะเภวิชิตะสังขาภาวะยาติตายัสสะสิงโฆวะทัสติสาหูเตหิสาวะกาเตเสนะสุตตาติ บรสวดจุลชัยยะปะกรณ์น,นะโมเมหพุทธเตาสสะระตนาเตยธรรมิกาเตชะวปสิปปสิเทวานะลายะปะละเมสุราสีทิพราม,มาจะอินทาจะตตุโลกาธรรมธีรกากา,า,า,าสม,มุทธภาภูตุงคังคาจสาะสะพัมมชัยยาปสิทธิพระวันตุเตชัยยาชัยยะทอะนิทอนิอุทาทิอุทาท,ทีนาทีนาทีชัยยาชัยยขฆาคนละตนละนิไซนิไหลไสเสนะเมรุลาจะพุนโนละชี ชัยยะชัยยะคำทีระโสภีนาเคนธนาคีทีสาจพูตคะรีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลภีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานบุคชาชัยยะชัยยะก็ลุนนบุคสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคะบุระขั้นโทชัยยะชัยยะกัรชะคนนัตุรงสุกราภูชงสีอภพยาขะทีปะชัยยะชัยยะ ว um ata, át, ุลนโมขยาตาชิตติจตเสนาลีปุรณสุทินอระดีชัยยะชัยยาสุขาสุขาชีวีชัยยาชัยยาทอละนตาเลสัทธาสุชัยยาชัยยาชัยยาทอละนสัตตินสัทธาชัยยาชัยยามังกาลัญิยาภวะเขชัยยาชัยยาวุลนัญเขชัยยาชัยยาละเกษตสุรพุชเตชาชัยยาชัยยาพัมเมนะคะน้าชัยยาชัยยาลาชาธิราชาชัยชัยยาชัยยา ปัตวิงสักฟังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุจสะวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหาโลหาลิมเทวะชัยยะชัยยะพัมมาสุระโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหาโกวิรูปะโคจันทิมาโรอินโธเจเวนตเตยโย จากุเวโรวัลุโนปิจักีวาโยเถปาจุนหะกุมาโอทัทละถะโกอัถะและสามะหาเทวาสุขิตาปาสาอาเทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะลาโมพระวันตุเตชัยยะลามโมจตสังโฆตัสสัพปาโรจตชัยยะกังเอเตแะชัยยะเตเชนะชัยยะโสจีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลัง ทยโยเบตุสสะสิริมาโตยังมาลสัจจภาภิมาโตวรหัจโญโขสยัมโพธิปันเฑพโมทิตาชัยยะทะทาภัมมะคะนามเหสีโนสยโยปิพุทธสาสิริมาโตยังมาลสัจจภาภิมาโตวรราชโยอุโขสยัมโพธิปันเฑพโมทิตาชัยยะทะทายินทะทามเหสีโนสยโยปิพุทธสาสิริมาโตยังมาลสัจจภาภิมาโตวรราชโยอุโขสยัมโพธิปันเฑพโมทิตา ชญาตาเทวคนาเมหสิโนจิโยภีมุตตะสิิมตยังมาลสัจพปาปิมตุปะรัจโยุโสะยัมภูจิมันเทปโมติตาใชยญะติทาสุปันนคณาเมหสิโนสิโยภีมุตตะสิณิมตยังมาลสัจพปาปิมโตปะรัจโยุโสะยัมภิมันเทปโมติตา ใชยะตานะคะคะณเหสิโนชโยปีอุตสาสริมโตอมยัาัสยาปาิโโสยาโสสมานิตาใชยะตัฏฐาะฆะนะมเหสิโนชยันโตโพธิยามุเหสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิสยาสุชฉยมังกเรอปปะราชิตาปัลังเก สีเสบะทวีโปคะเลอภิเสกเกศาพมุตนานังอาคาบโตบมโมสติสุนักตังสุมังคลังสุปะภาตังสุมุติตังสุขโนสุมะหุโตจะสุยิถังพามมะจาริสุปัทสกินังกายิกัมังวาจากรรมังวัทสกินัง ปะทภคีนังมโนกรรมมังปุญีทิเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกาตวานะพันตเถปะทักขีเนเตอัทละทาสุขิตาวิรุณหา菩萨สาสเนอโลคาสุขิตาโหตัสสังอาศเพยิยาติภิสุณันตุโหตเยเทวาสังถาเนอธิกตาทีฆายุกาสัทวาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาลาขันตุสัพพาสันตานังลักขันตุจินาสาสาัง ยาคาทิปัฒนาเทสังสภเวรุตุวโนละตายุตกาเลปวัสันตุวัสังวัสาวะลาคาโลคาตุปโตวาเทสังนิวาเลนุจัสสภะทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยาธาอรหังโมบทสวนธรรมนิยามสุตตัง เอวอเมสุต <Goodnight> ังเอกังสมัยยังพระวาสาวัติยังหาติเชยตวันเนอนากับอินทกาสอารามเมตตะละโขพระครวะพิภุอามันเตสิพิขโวติพาทันเตติเตพิภูเพระว่โตปัญจาศูสุมครวาเอตตะโวจะอุปาทาวาพิขเวตหาคตานางนุปาทาวาตหาคตานางทิตาวสาธาตุธรรมสีตะตาธรรมนิยามาตาสัพเพสังฆาลาอนิจจติตังตถาคตโตอภิสัมพุชเตวะภิสัมเมตติวะภิสัมพุชเตวา อาทิตย์กะเตะเทเสติปัญญาเปรติปัสสะเปรติวิวาสติวิปัสติอุตานิกโลติสสะเปริสังขาราอานิจจเตทุกขปาฏฐาวาภิกขุเอตถาคตานังอนุปปัาวาตถาคตานังติตาวสาถาตุธรรมะติตาธรรมะยามัตตาสะเพสังขาราทุขขาติตังตถาคตัวอภิสัมมุจติอภิสัมมยติอภิสัมมุจิตตัอภิสัมมิตตัอาทิตย์กะเตะ เตเสติปันยัปเทติปัตถะเปติวิวาติวิภัชชะติอุตานิกโลติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิคเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตาณังทิตาวัสาธาตุธรรมะติตตาธรรมะยามัตาสัพเพธรรมะนัตตาติตังตถาคตโตอวิสัมุจะติอภิสัมเมติอภิสัมุจตาวาอภิสัมเมตตวาอาติขเตเฮเสติปันยัปเทติปัเติ วิวาติวิพัชติอุตางิกรติสัพเพธรรมะนัตต,ติอิทัมโวจะพระกาวาอัตมนาเตภิคุพระกาวาตภาสิตังอภิันุีิปส่วนพระเจ้ารัตตคาถาอตีตังนานวะเข้าม่ยนานัปปติกังเขอนา,าตขังมุนไม่ฝน,นตามไม่ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงพระองคสิ่งที่ยังไม่มาถึงญะทาตติตามบะีนันตังภัตญจานานตางัาาาาตางสิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตาธาาวิปัสสติอาสังหิลาอาังกุปังทั้งวิทานมโนพลุหะเยผู้ได้เห็นธรรมัเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอยากแจ่มแจ้งไม่งอนง่คอนแคลนเขาควรพ่อปุนาการเช่นนั้นไว้อเชวะกิจะมาตะปังโกชัญญาเมื่อเราั่งสุเวความเพียรปีกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายเหนพวกนี้นะหินโนสังฆันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการปฏิยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารีมาตาพิงอโหระตามาตที่ตังตังเวพระเทรคณะโตติสัตโตอจิคเตมุนีมุนี้ผู้สงบย่อมก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกครขาดทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงหลักใจเดียวก็น่าชมบนส่วนธรรมะสังเวครับปัจเวคณะสัเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดั้งสิ้นเหมือนเป็นทุกทนยากพะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพทำมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวทงทั้งที่เป็นสังขารละไม่ใช่สังขารทั้งหมดต้องสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวางชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมาราณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามนิตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปณิโยสารนางเมชีวิตทางชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตตงเมอัน,นี้จะต่างชีวิตของเราเป็นของเที่ยงเมื่อราังเมย์นี่จะต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าตดกวรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ต่างอยู่นะาญญนอเปตวิญญาโนคันปัสจาวิญญาณชุนโออันเขาทิ้งเสร็จแล้วอจิเสสติจะนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน <c oughs> กะลิงขะลังู่วะประดุจต่างว่าท่อนไม้และท่อนฝุ่นนี้ละถังหาประโยชนไ์ได้ อน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เช่นเหรออุปาทวะเยสรมพิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังูปะสมโมสโุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งาลาหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตาเมรันติจะสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลัลงตายอยู่มอลิงสุจามริสเลี่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเทวะหังมริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิเมเอทาสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย บนสวดเมตตาอย่างดีๆยังอินติกุสลังกามังสะเพหิพระเตกิกะตังบุญกังโนนุโมฐันตุสุนะตุพนโตเยเทวาอสุิงถาเนอธิกตาธิขาุกาาสะาะหุนตุสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุสัพเพยปิสาสัพเพยยะขาสัพเพเพตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุตตันตุ สเพอาจาริยุปรชายสุกิตาหอนตุรุขาปะมุตันตุสเพนักษาตาสุกิตาหอนตุรุขาปะมุตันตุสภพเทวาสุกิตาหอนตุรุขาปะมุตันตุสเพสามตินังสัมพิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตโตอักขันติมายะอิติพุทโวานโมโพธิสัตโตอักขันติมายะอิติพุทโวานโมโพธิสัตโตอักขันติมายะอิติพุทโวา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเบขเลโพธิขเลตะหิ่งตะหิงการธรรมทานเนนะพระวันตุปุชิตาโสทิฆรณเทถวิหารนันตะเลเทธอจะมะชานุกานุภิโภศลามิการทานนะปฏิปัสสกาขามาจะเทศานิขมาติอิสลาสปานุปตาสุกิตาพระวันตุเตชขาปุชานเยปิสารสัมมาวาสังเสตดฉาทาอาโวปปติกาณียาณิการธรรมะมลังุติเตสั่งเทปิทุกัสสโรตุสังขยังตาตุจิรังสตังธรรมโมสัมมะทาราจตุบุฟละ สังโฆตสมะโอัฏฐาจายิติาละขตุสัพโมสัพเพปิธมะจาริโนุิสุเยมะธมเอิยเวทิเตปสนน่ามตุสัพเพปิปาลิโนพุทธสาสนสมมาธาาเวสัโตกาเทโวปวัตุปจิภาวายสตานสิทัเนตุเมธนิมาตาปิตาจตชันิจัลขันติปุังเอวังมนะราชโนประลขันตุสัพพา เทวตาอุโยชนคาถาทูกขปตาเจนิสุฆาพยาปตาเนิพยาโสฆาปตาเนิโสกงตุสพเพปปาิโนเอตัเทวตาจอเมสัมมาังุสัมปังสพเพเทวานุโมทันตุสะพพสมปิสิทธิยาทานังรตตุสัตยาสีลังลักันุสัพพธาภาวนาพิรตตัวตสัพันตเทวตาาสุมาทะละคหัตุสัพังสุมาคลังลขันตุสัพเทวตาสพธทานุภาเวน้โสทิหุตูนี้นตัง วัตถุสัพพังสุมาภพลังและขันตุสัพพเดวะตาสัพพสังขารุภาเวนะโสติโหตุนิรันดะลังสัพเพพุทธาภะระปตาปฏิเจริานันตะยังพลังอรันตาอนัตเตชนะรักขังมันธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภะระปตาปฏิเจริานันตะยังพลังอรันตาอนัตเตชนะรักขังมันธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภะระปตาปฏิเจริานันตะยังพลังอรันตาอนัตเตชนะรักขังมันธรรมิสัพพโสสัพเพพุทธาภะระปตาปฏิเจริานันตะยังพลังอรันตาอนัตเตชินะรักขังมันธรรมมีส รัาควาธิสพโสสัพเพุทธาวะลาปตาปเจกนันตยังพลังอรันตานันตติเชนนะรัาามิสพโสสัพเพุทธาวะลาปตาปเจกนันตยังพลังอรันตานัตติเชนนะักามิสพโสสัพเพุทธาภะลาปตาปเจกนันตยังพลังอรันตานัตติเชนนะักามมิสปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเก้าหที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคิ์ข้าลาขอให้สองแห่งบุญกุศลนี้ต้องเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหลงรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพมันชอบธรรม ครับว่าไม่มีอลอยากง่ายจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความเยี่งงามตลอดการงานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อ็นโมนาสารุกไปในบุญกุศลที่โปรดประสิทธิ์ประสาท์พร้อมน้อมสงอนุภาพแห่งองค์คนไปสู่วัฏฏภพองคลพระกิตทายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งของเหลได้จัะสร้างขึ้นเป็นเดียบโดยผู้ท้าทุนภาพตีความนุภาพนารินทานนุภาพอันศักดิธ์